ผมบอกแล้วว่าอาการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนเป็น2 เดือน3 เดือน บางคนเดือนเดียวก็หาย บางคน ปีหนึ่ง2 ปี5 ปี10 ปี บางคนเป็นตลอดชีวิต เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ใน ระดับไหน เพราะฉะนั้นทางที่เราทำได้คืออยู่กับมัน ใช้ชีวิตอยู่กับมันให้ได้ ดีครับ ดีครับกำลังใจผมว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราเอง ได้รับกำลังใจจากตัวเรานี่แหละสำคัญที่สุด และนอกนั้นก็ครอบครัว และคนรอบข้าง
ก็รู้ว่ากำลังใจสำคัญกับการต่อสู้โรคร้ายมากแค่ไหนนะคะทำให้คุณอ๊อฟ พงษ์พัฒน์ วชิรบรรจงค่ะนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังตัดสินใจมาร่วมงานนี้นะคะ Music for the Brain ค่ะจัดโดยศูนย์โรคหลอดเลือดสมองศิริราชและจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะอยากเป็นกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองเหมือนกันค่ะ คือตอนนี้เนี่ยร่างกายซีกขวาของพี่อ๊อฟ พงษ์พัฒน์นะคะมีอาการชาอยู่เป็นระยะค่ะคุณผู้ชมส่งผลให้ไม่สามารถขยับแขนและขาได้ปกติรวมถึงใบหน้าซีกขวาด้วยนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้ผู้กำกับชื่อดังล้มป่วยด้วยอาการเส้นเลือดในสมองตีบขณะทำงานในกองถ่ายก็เพราะว่าเจ้าตัวพักผ่อนไม่เพียงพอนี่แหละค่ะตอนนั้นทำงานหนักมากนะคะถ่ายละครเสร็จตอนตี 4พอ6 โมงเช้าก็ออกไปทำงานต่อคุณผู้ชมคิดดูแล้วตอนนั้นเครียดสะสมอีก ตอนนี้เปลี่ยนทุกอย่างแล้วค่ะเริ่มกลับมาทำงานได้แล้วก็ใช้ชีวิตเป็นคนละคนเลยบอกว่าจะทำอะไรช้าๆไม่เครียดอาการจะได้ไม่กำเริบนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูค่ะว่าเปลี่ยนตัวเองไปแค่ไหนค่ะ
เป็นคนเดียวนะ ถ้าเป็นแล้วมันเดือดร้อน
ดีกว่าแน่นอนเพราะว่าเมื่อก่อนมันเร็วมาก เมื่อก่อนจะไปไหนก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวนี้ช้าหน่อย แต่ก็ถึงเหมือนกัน มันซี่ขวาทั้งหมด ขาขวาก็ยังไม่ดี มันยังเดินเป๋อยู่ นะครับ แล้วก็แขนข้างขวาก็ยัง ยกได้แค่นี้ ยังกางไม่ได้กำไม่ได้นะครับ แล้วก็ ประสาททางด้านขวาทำให้การพูดของเราไม่ชัด คิดว่า ไม่100%หรอกครับ บางสิ่งบางอย่างมันก็ทำไม่ได้ แต่เราก็ อาศัยเท่าที่ทำได้ แล้วก็ ความช่วยเหลือของครอบครัว ในบางสิ่งบางอย่าง อย่างเช่นการขับรถเนี่ย ผมขับไม่ได้แน่นอน ถ้าผมขับได้ก็ไม่มีคนนั่งด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้ 16 สิงหาคมเป็นวันครบรอบ 4 ปีนะคะที่พี่อ๊อฟ พงษ์พัฒน์ป่วยเป็นโรคเส้นเลือดในสมองค่ะและก็ยังเป็นช่วงที่ผู้กำกับชื่อดังกำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่พอดีทำให้โปรเจกต์นั้นถูกพับไปเลยนะคะซึ่งพี่อ๊อฟ พงษ์พัฒน์เผยว่าสิ่งที่อยากทำตอนนี้ก็คืออยากหายป่วยไวๆค่ะจะได้กลับไปร้องเพลงได้เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายนะคะ จริงๆแล้ว